แล้วทำไมฉันต้องเป็นคนที่กินช้าที่สุดในโต๊ะอีกแล้ว
ไหนรู้อ่ะ
อยู่ตรงนี้
มีปะ
หายไปไหนแล้ว
ไม่มีไหมอ่ะ
ของนันไปไหนอ่ะ
ทำไมทุกคนต้องทำแบบนั้น หนูไม่รู้
เรียบร้อยแล้วครับ ให้นันมากินข้าวก่อนไหม กินน้อยอะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป่ะ ใครไปกับพี่ ไปที่ไหนหรอ สตูดิโออยู่ตรงไหน โอเคมา